ปรุงแต่งมากที่สุดนะคะ แล้วก็อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นของพระผู้มีพระภาคเนี่ยค่ะ ปัญญาของพระพุทธองค์ที่จะตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็ต้องทรงอบรมบ่มปัญญินทรีย์ของพระองค์นะคะ สี่อสงไขยแสนกัป คือก็ที่แบ่งเป็นอะไรอะ ทศ ทศบารมี บาง บางพระชาติเนี่ยก็เน้นไปว่าทรงบำเพ็ญปัญญาบารมีแบบนี้นะคะ ก็เพื่อเกื้อกูลใน เอ่อ การตรัสรู้นั่นเอง แล้วก็แต่ละพระชาติของพระโพธิสัตว์ไม่ได้อบรมเจริญบารมีแค่บารมีเดียวนะคะ ถ้าเราฟังดีๆเนี่ยหมายถึงว่าทุกบารมีเลยอบรม แต่ว่าเน้น เน้นอะไรเด่น อะไรเป็นตัวเด่นนะคะ อันอื่นก็เป็นตัวรองไป แต่ด้วยความที่ทรงเป็นผู้มีพระปัญญามากนะคะ ก็ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิไหนก็จะทรงมีปัญญามากกว่าใครๆทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็น ท่านยังทรงใช้เวลาทั้งสี่อสงไขยแสนกัป แต่สำหรับ สาวกเนี่ยในฐานะที่กำลังจะถูกพระพุทธองค์ขนออกจากวัฏฏะเนี่ย ไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองจะบำเพ็ญบารมีสี่อสงไขยแสนกัปหรือสองอสงไขยหรือจะไปคิดทำไมยาวๆนานๆแบบนั้นนะคะ หรือว่า เราไม่ต้อง ไปคิดเลยว่าเราจะไปบรรลุธรรมในยุคพระศรีอริยเมตไตร คืออันนี้ผิดพุทธประสงค์มากนะคะ คือเราจะต้องมองว่าพระพุทธองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยมาเพื่อพวกเราเนี่ย ก็คือก็ต้องรีบบรรลุกันเอาให้สำเร็จให้ได้ เพราะว่าเราก็หลุดมาจนถึงวินาทีนี้เนี่ยมันก็นานเกินไปแล้วใช่ไหมคะ ลองมานั่งคิดดูว่าอย่างที่พระอาจารย์สมบัติบอกว่า เออหลุดรอดมาได้ยังไงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร มาถึงแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้ดีที่สุดให้สุดฝีมือเลยค่ะ ดังนั้นขั้นฟังเนี่ยต้องต้องเอาให้เข้าใจแจ่มแจ้งนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลาขั้นประจักษ์แจ้งจะได้ไม่มีปัญหา แล้วมันเป็นปัจจัยด้วย ปัจจัยต่อการบรรลุธรรมด้วย แต่ถ้าเกิดเข้าใจผิดเนี่ย วิจิกิจฉามันก็จะมาขวางค่ะ เพราะว่าเราญาณเราไม่สว่าง เรามองเห็นทุกอย่างไม่ถนัด มีเอ๊ะอะตรงนั้นตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้ยังไงนะ ตรงนั้นยังไงนะ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นฟังเนี่ยก็ต้องเอาให้ดีๆก่อนค่ะ อาจารย์สมบัติท่านปูพื้นเอาไว้อย่างดีแล้วนะคะ อ่ะ ขอเชิญอาจารย์ไปเชิญต่อค่ะ
เออ สังโยชน์สิบตรงนี้ที่ท่าน ท่านแปลรูปราคะ ความกำหนัดยินดีในรูปธรรม เออถ้าถ้าแปลอย่างนี้บางทีอาจจะ เข้าใจผิด นะ รูปธรรม เออเพราะว่ารูปราคะ
ใช่ จริงๆจริงๆต้องหมายถึงอะไรคะพี่ภาคินถ้าแบบถูก
รูปมันจำกัดเป็นรูปภพกับรูปฌานนะ และอรูปธรรมก็คืออรูปภพอรูปฌาน นี่ถ้ามันก็พอได้แต่ว่า รูปธรรมเนี่ยจะกลายเป็น หมายถึงรูปขันธ์อะไรหรือเปล่า
ต้องไปดูฎีกาไหมคะ
เออถ้าแปล
ฎีกาวิสุทธิมรรคว่าตรงนี้ท่านท่านหมายถึงอะไร เราก็ไม่รู้ว่า
อืม อืม
คือการแปลมาอะไรยังไง แต่ถ้าเราเข้าใจถูกต้องก็ใช้ได้ค่ะ คือรูปภพรูปฌานนั่นเองค่ะ
อืมอืม
ดับได้ด้วยอรหัตตมรรคเรารู้แค่นี้ก็พอ เพราะว่าเรื่องการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่ามันมัน
อืม
ก็อาจจะมีพิมพ์ผิดบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเราเข้าใจถูกแล้วอะตรงนี้หนูก็จะกระโดดข้ามไปทันทีเลย เพราะว่าพิมพ์หนังสืออะมัน ท่านก็ทำกันมาเกื้อกูลกับเราเยอะแล้วอะนะคะ ทำให้เราอ่านได้สะดวกมากเลย
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจจะไม่ผิดก็ได้ไงอาจจะไม่ผิดก็ได้เนี่ยเออพูดขึ้นมาไม่เออรายละเอียดมันคือเป็นอย่างนั้น อาจจะไม่ผิดหมายความว่าบาลีท่านก็จะเป็นเอ่อใช้คำนี้แหละ เวลาพูดถึงรูป ประชารูปภพก็ใช้รูปธรรม เอออะไรประมาณอย่างเงี้ยอาจจะ ฉันใช้คำฉันอย่างนั้นหรือเปล่าอะไร แบบสงสัยก็พูดขึ้นมาเพื่อให้รู้ไงว่า รายละเอียดของเขาว่าเป็นอย่างไร ใช่ไหมอืม
ดีค่ะดีค่ะพี่ เพราะว่าหนูก็ลืมลืมโฟกัสไป
อืม
พี่พูดมาถูกต้องเลย ว่าทำให้คนเข้าใจผิดได้ว่ารูปธรรมหมายถึงรูปขันธ์หรือเปล่า อรูปธรรมหมายถึงนามขันธ์หรือเปล่า หมายถึงเวทนา
เออเออ
สัญญาสังขารวิญญาณหรือเปล่า แต่ความจริงไม่ใช่นะคะ หมายถึงระดับฌาน
อืม
รูปฌาน อรูปฌาน แล้วก็รูปภพ อรูปภพ รูปภพอรูปภพพวกนั้นเลยนะคะ
อืม
เป็นการที่ราคะเข้าไปตั้งอยู่ในสิ่งเหล่านี้ แล้ว ก็ ดับ ได้
มี อธิบายไว้ ในทีหลังนะครับว่ามรรคไหน ละ สังโยชน์ข้อไหนบ้างก็อยู่ในข้อแปดร้อยสามสิบนู่นนะครับซึ่งก็จะจะทราบในภายหลังนะครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นหัวข้อแล้วก็ คำอธิบายที่อาจจะ มีสำนวนที่แตกต่างกันได้เหมือนกับที่ที่พี่ภาคินได้กล่าวนะครับว่าคือตัวบาลีเนี่ย มันใช้อย่างเดียวกันแต่คำอธิบายก็แตกต่างกันออกไปตามสำนวนของผู้แปลนะครับเหมือนท่านใดที่ได้ฟังในเรื่องของ คำบรรยายพระอาจารย์สมบัติที่ท่านพูดถึงคำว่าศีลนะนี่นะครับท่านบอกว่าเก้าอาจารย์สิบอาจารย์ก็มีคำแปลที่ต่างกันสิบ สิบ สิบอย่างนะครับ บาลีอย่างเดียวกันนะครับแต่ว่า คำแปลคำอธิบายเนี่ยต่างกันถึง ถ้าสิบคนก็สิบอย่างประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ คำอธิบาย เหล่านี้นะครับก็ก็ให้ให้ทราบว่ามันอาจจะแตกต่างกันได้นะครับ อย่างเช่นในในข้อต่อมานะครับกิเลสเนี่ยในนี้ก็ใช้ โลภะท่านก็ใช้คำว่าความอยากได้ อยากได้ โทสะก็คิดประทุษร้ายเป็นต้นนะครับก็ก็ให้ทราบว่ามัน มันโดยโดยคำอธิบายมันมันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันจะ ชัดเจนแค่ไหนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของกิเลสสิบนะครับ ธรรมทั้งหลายสิบเหล่านี้คือโลภะ อยากได้คำแปลไทยนะครับจริงๆไทย ไทยบาลีนี่ก็อยู่ใกล้กัน สองโทสะ คิดประทุษร้ายสามโมหะหลง สี่มานะถือตัว ห้าทิฏฐิเห็นผิด หกวิจิกิจฉาสงสัยเจ็ดถีนะ จิตใจหดหู่ท้อแท้ แปด อุทธัจจะฟุ้งซ่านเก้าอหิริกะ ไม่มีความละอายบาป สิบ อนุตตปะไม่มีความเกรงกลัวบาป ท่านเรียกว่ากิเลส เพราะตัวธรรมทั้งหลายสิบเหล่านั้น เอง ก็เศร้าหมอง และทำให้สัมยุญธรรมทั้งหลายเศร้าหมองด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายคำว่ากิเลสนะครับ ซึ่งจริงๆอกุศลธรรมถ้าท่านใดที่ได้ศึกษาใน ใน พระอภิธรรมมัทธสังหารก็จะทราบว่าอกุศลเจตสิกมีสิบสี่ แต่ว่าเวลาท่านแสดงโดย เป็นกิเลสนี่นะครับยกมาสิบประเภทนะครับ ยกมาสิบประเภท อันนี้ก็เป็น ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองคือกิเลส ที่ มัก ละนะครับซึ่งรายละเอียดก็ค่อยว่าอีกที ตรงนี้จะมีอะไรจะสนทนาก่อนก็ได้นะครับเชิญครับ
ขอแบ่งปันนิดนึงนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยค่ะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้รู้จักกิเลสในคำสอนของพระผู้มีพระภาคนะคะ ถือว่าเป็นบุญหูมากเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดในจิตในใจของมนุษย์อะอยู่เป็นประจำ แต่ไม่รู้เลยว่าทำให้จิตเศร้าหมองค่ะ เพราะว่ากิเลสบางตัวเนี่ยมันให้สุขโสมนัสด้วยนะคะ เช่นพวกราคะต่างๆ ราคะนะคะ หรือบางทีเป็นความเฉยๆ เป็นความเศร้าหมองที่เฉยๆเนี่ย มันก็รู้สึกสบายดีนะคะ ไม่ต้องรับรู้อะไรเนี่ย แต่มันเป็นกิเลสอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่รู้จะขอบคุณตัวเองยังไงอะที่ ทำบุญอะไรไว้เนี่ยได้มาฟังเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะถ้าเราจะจับผู้ร้าย เรากำลังจะประหารนักโทษเนี่ย เราไม่รู้จักตัวผู้ร้ายเนี่ย เราก็อยู่กับเขาไปอ่ะ มันน่าอันตรายที่สุดเลย เพราะสิ่งเหล่านี้ก็คือจะทำให้เราล่วงอกุศลกรรมบท นะคะ อันนี้ก็โอ้โหแบบสะดุ้งมากหลายตัวนี่รู้ รู้จักยากๆมากๆเลยนะคะ อโนตตัปปะ อ่ะ ข้อสุดท้ายไม่มีความเกรงกลัวบาป บาปคืออะไร นี่นักศึกษาพระพุทธศาสนาจะต้องรู้ก่อนเลยนะคะ เพราะบางคนพูดอยู่ก็เป็นบาป คิดก็เป็นบาป นะคะ แสดงธรรมออกมาก็แสดงธรรมด้วย ด้วยความเป็นบาปอะ คือกล่าวตู่แบบไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย ก็คือไม่มีความอายชั่ว ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาป เพราะความที่ไม่รู้จักบาปก็เป็นปัจจัยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ การแสดงธรรมเรื่องของกิเลสเนี่ย ทรงเน้นหนักมาก คือทรงประกาศให้รู้ว่าธรรมดำคืออะไรนะคะ หรือกรรมดำเนี่ยคืออะไร เป็นสิ่งที่ควรละ เพราะว่าให้ทุกข์ให้โทษ ทำให้เรา เห็นสิ่งที่ไม่ดี ได้ยินสิ่งที่ไม่ดี เอ่อ รู้กลิ่นที่มีแต่คนรังเกียจนะคะ ได้รับรสอาหารที่ ไม่ดี ไม่อร่อย ไม่ ไม่มีใครอยากได้แบบนั้นนะคะ หรือกระทบสัมผัสด้วยเจอแต่ทุกขเวทนาทางกาย เพราะว่าบาปอกุศลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบาปอกุศลเนี่ยต้องเข้าใจให้ถ่องแท้นะคะ ความฟุ้งซ่านคืออะไรยังไงนะคะ ถีนะคืออย่างไร วิจิกิจ วิจิกิจฉาเนี่ยตอนไหน นะคะ คือ คือต้องจับตัวผู้ร้ายให้ได้ โลภะ โลภะนี่ก็เกิดบ่อยแล้วก็เนียนมากนะคะ อย่างเช่นพระอาจารย์สมบัติท่านก็จะบอกว่า ระหว่างคนที่หิวมากๆกับคนที่อิ่มมากๆเนี่ย ใครจะอยากกินข้าวมากกว่ากัน ใครจะอยากกินอาหารมากกว่ากัน ความอยากก็คือโลภะนั่นเองนะคะ ก็คือคำตอบก็คือคนที่หิวจัดๆโลภะก็จะแรงนะคะ อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือโลภะ แต่ทีนี้พระพุทธศาสนาจะสอนวิธีเปลี่ยนอกุศลให้เป็นกุศลก่อนในเบื้องแรกนะคะ คืออันที่หนึ่งต้องรู้โทษของอกุศลค่ะ แล้วก็อันที่สองเราต้องมีกรรมฐานก็คือ สมมติรับประทานอาหารเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงความปฏิกูลของอาหารนะคะ หรือบางท่านจะเจริญวิปัสสนาก็ได้ว่าเป็นเพียงธาตุสี่นะคะ เอ่ออาหารก็เป็นธาตุมากระทบตัวลิ้นก็เป็นก็เป็นธาตุเป็นปฐวีธาตุก็มาเจอกันเนี่ยต่างคนต่างก็ไม่รู้จักกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือเราจะคิดยังไงก็ได้แต่ต้องมีกรรมฐานรองรับ แค่คิดอย่างนี้เราก็มีสติแล้ว เราโลภะไม่เกิดแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เป็นการค่อยๆเปลี่ยนอกุศลให้เป็นกุศลด้วยกรรมฐานต่างๆนะคะ โทสะก็เหมือนกันหงุดหงิดขุ่นเคือง หรือเอ่อต้องฉลาดในการหลีกอารมณ์ที่ทำให้เราเป็นโทสะก็อย่าไปเสพอารมณ์นั้นเป็นต้นนะคะ ก็ในหนังสือคุณลุงเอ่อพันเอกธงชัยแสงรัตน์ท่านก็จะมีบอกนะคะ อุบายวิธีการเปลี่ยน โมหะก็รู้ยาก มานะนี่ก็โหแสบมากเลยนะคะ มานะเนี่ยจี้ติดหมดเลย โดย เฉพาะคนที่เรียนหนังสือเก่งๆ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นคนฉลาดนี่มานะจัดเลยนะคะ เอ่อ เป็นคนที่สวย เป็นคนที่รวยนะคะ หรือว่า เอ่อ บางท่านก็บอกว่าเจริญศีลสมาธิปัญญาเก่งๆนี่แหละ ก็อาจจะเป็นอาหารของมานะได้ เพราะว่ามานะเนี่ยจะเอาสิ่งที่ดีๆเป็นที่ตั้งของมานะนะคะ ได้ด้วย เพราะฉะนั้น นู่นนะคะ อรหัตตมรรคแหละถึงจะดับได้นะคะ ก็คือรู้ยากนั่นเอง แต่เราต้องรู้ เราต้องรู้จักลักษณะนะคะ ก็พระสูตรใดๆก็จะบอกเรา ทิฏฐิความเห็นผิดนี่ก็รู้ยากค่ะ บางคนอยู่กับมิจฉาทิฏฐิ แต่คิดว่าเป็นสัมมาทิฏฐิก็จบเลยนะคะ จบเลย เพราะว่าจะไม่ยอมรับสัมมาทิฏฐิ เพราะว่าคิดว่าตัวเองได้สัมมาทิฏฐิไปเรียบร้อยแล้ว ได้ความเห็นถูกไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วน เอ่อ ย้อนไปที่สังโยชน์นิดนึงอยากจะฝากไว้ก็คือท่านแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม เราก็จำไว้ก่อนนะคะว่า เอ่อ เบื้องบนเบื้องสูงเนี่ย สังโยชน์เบื้องสูงก็คืออุทธัมภาคิยะสังโยชน์ก็จะมีห้าตัวนะคะ คือรูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ แล้วก็อวิชชานะคะ สามตัวแรกเนี่ยเกิดกับโลภะมูลจิตนะคะ โลภะมูลจิต ทิฏฐิคตะ วิป เอ่อ ทิฏฐิคตะวิปยุต น่าจะใช่เนาะ หรือว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ มิจฉาทิฏฐินี่ก็เอารูปราคะเป็นอารมณ์ได้ อ๋อ โอเค งั้นก็เป็นหนึ่ง สอง สาม เนี่ย เป็นโลภะมูลจิตแปดเลย โลภะมูล จิตแปด
มานะมานะไม่ได้
มานะเป็นอยู่ในโลภะ โลภะทิฏฐิวิปยุตใช่ไหมคะอาจารย์ประเชิญ
ใช่ครับ
แต่ว่าหนึ่งข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยเป็นโลภะแปด ถูกไหมคะ โลภะแปด แต่เวลาดับ ดับสักกายทิฏฐิ อ๋อ กรณีที่พระโสดาบันดับ ดับหกเจ็ดแปดได้ ดับสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ก็เหลือเพียงรูปราคะ อรูปราคะ นั่นไปดับที่อรหัตมรรค ตรงนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ อันนี้ก็ต้องเป็นสี่ละเหลือวิปยุตสี่แล้วครับสองข้อถ้าถ้ากล่าวตามในใน
เป็นรายละเอียด แยก
สังโยชน์เบื้องต่ำนะครับ
ค่ะ แต่จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ย อย่าง เอ่อ ท่านที่ยังไม่เคยฟังพระสัทธรรมนะคะ แล้วก็ไปเกิดในชั้นอรูปภพเนี่ย ก็ต้องมีอรูปราคะด้วย แล้วก็ยังไม่ได้ดับสักกายทิฏฐิด้วย ท่านก็จะต้องมีโลภะแปดนะคะ หนูว่า เป็นอารมณ์ของ อรูปราคะที่ท่านได้หรืออรูปภพ ก็ยังไม่ได้ดับเพราะเป็นปุถุชนนะคะ อาจารย์ประเชิญค่ะ คงต้องแบ่งอะ หนูว่านะ
อืม ครับก็
อืม
ครับก็แยกแยกตัว ทิฏฐิออกมาแล้วนี่ครับ แยกตัวมิจฉาทิฏฐิออกมา ก็
โอเคค่ะ
โดยทั่วไปก็น่าจะกล่าวถึงสี่ ครับ
อ่าค่ะ ก็เชิญอาจารย์ประเชิญต่อเลยค่ะ
ครับ ก็ต่อมาจะเป็น หัวข้อที่สาม ที่เป็น อกุศลนะครับ ก็คือมิจฉัตตะแปดหรือสิบนะครับมิจฉัตตะนี่บางครั้งก็แสดงแปดบางครั้งก็แสดงสิบ ก็ทำทั้งหลายแปดเหล่านี้คือ มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด สองมิจฉาสังกัปปะความดำริผิด สามมิจฉาวาจาความผิด พูดผิดนะ สี่มิจฉากัมมันตะการงานหรือการกระทำผิด ห้าวิ มิจฉาอาชีวะ อาชีพผิด หกมิจฉา วายามะ พยายามผิดเจ็ด มิจฉาสติเลิกผิด แปดมิจฉาสมาธิสมาธิผิด หรือเป็นสิบกับทั้งมิจฉาวิมุตติความ หลุดพ้นผิดและ มิจฉาญาณะความรู้ผิด เรียกว่ามิจฉตะเพราะดำเนินไปผิด ซึ่งอันนี้ก็เป็น ในการกล่าวถึงอกุศลที่ที่ตรงข้ามกับ มรรคนะครับตรงข้ามกับมรรคก็คือแปดข้อ เป็นสัมมามรรคก็แปดแต่มิจฉามรรคก็แปดแล้วก็จะเพิ่ม มิจฉาวิมุตติกับมิจฉา ญาณะคือความรู้ผิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น เป็น กุศลธรรมประเภทที่สามที่มรรคละนะครับ เชิญสนทนาครับ
ค่ะในเรื่องของมิจฉตะแปดหรือมิจฉตะสิบเนี่ย คือเป็นคำที่เหมือนกับจะทำให้เป็นตรงกันข้ามกับสัมมามรรคกับสัมมาวิมุตตินะคะ คือ สัมมัตตะแปดหรือสัมมัตตะสิบก็จะมีองค์ธรรมที่แสดงด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้คือเป็นทางผิด อย่างที่บอกค่ะในตรงเนี้ยท่านกำลังแสดงธรรมดำให้เรารู้นะคะ แล้วก็เรื่องของ มิจฉตะแปดหรือสิบเนี่ยค่ะ นักปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่เข้าใจว่า อยู่ในแวดวงพุทธศาสนาแล้วนะคะ บางครั้ง เนี่ยกำลังดำเนินอยู่ในมิจฉตะสิบข้อนี้แต่ไม่รู้ตัวค่ะ ตรงเนี้ย เป็นความอันตรายมาก แล้วก็ยากมากที่จะออกนะคะ บางคนก็อยู่กับความที่เป็นมิจฉตะสิบนั้นน่ะถลำลึกกันจนตลอดชีวิตจนจากโลกนี้ไป ก้าวล่วงพระธรรมคำสอนไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็เผยแพร่ มีคนเชื่อมากมายนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ ก็จะนึกถึงคำของพระอาจารย์สมบัติว่าจอมปลวกก็เลยมีจำนวนปลวกหลายตัวมากนะคะ ฝูงผึ้งก็เหมือนกันนะคะ มดรังของมดก็เช่นกันนะคะ ก็จะเยอะแยะไปหมดเลย ก็เพราะเหตุนี้เองนะคะ เนื่องจากว่าอยู่กันเป็นกลุ่ม เราก็ทำในเรื่องของมิจฉตะสิบ ซึ่งเป็นบาปนะคะ เป็นบาปเป็นอกุศล เป็นอกุศลจิตทั้งนั้นเลย ซึ่งรู้ได้ยาก ก็มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเนี่ย พวกเราก็เคยเป็นกันมาแล้วนะคะ <laughs> เป็นกันมาแล้วกว่าจะมาเจอสัมมาทิฏฐิเนี่ย ก็ ก็ ไปเข้าใจผิดในพระพุทธศาสนาเนี่ยกันมาทั้งนั้นนะคะ บอกเลยว่าเยอะค่ะ เยอะ ใน ในคนที่สนใจพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ ข้อสอง มิจฉาสังกัปปะ ความดำริ ผิดก็คือ เอ่อ คิดเบียดเบียนนะคะ คิดด้วยโลภะ คิดด้วยโทสะ แล้วก็คิดประทุษร้ายคนอื่นแบบนี้ คิดด้วยโลภะ คิดด้วยโลภะเนี่ยก็ออกยากค่ะ หรือ คิดด้วยโทสะ บางคนก็มีฉันทะ มีความพอใจที่จะคิดสาปแช่งแบบนี้เป็นต้นนะคะ พอรู้ว่าการสาปแช่งนี่เป็นมิจฉา มิจฉาสังกัปปะนี่เลิกเลยนะคะ คือไม่กล้าแช่งใครแล้ว คือ คือสะดุ้งเลยนะคะ เมื่อก่อนไม่รู้นะคะ น่าจะเคยแช่งแหละ แต่ไม่ ไม่ได้จำว่า ว่าไปแช่งใครบ้างนะคะ ก็คือความคิดผิดเนี่ย ก็เป็นบาปแล้วนะคะ มิจฉาวาจานี่ก็โอ้โห วจีทุจริตสี่ข้อเนี่ย ก็รู้ได้ยาก แล้วก็ไม่รู้เลยว่าเป็นโทษนะคะ เช่นสัมผัปปลาปะความเพ้อเจ้อนะคะ แม้กระทั่งอะไรอ่ะ การร้องเพลงนี่ร้องเพลงที่ไม่ได้เป็นเรื่องของสรรเสริญพระรัตนตรัยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีคติสอนใจหรือว่าไม่ใช่เป็นกรรมฐาน พวกเนี้ยเพลงต่างๆเนี่ยก็ร้องด้วยจิตที่เป็นโลภะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนเรื่องของการร้องที่มีความจังหวะที่กระแทกกระทั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีโทสะสลับแทรกได้นะคะ ความเพ้อเจ้อโกหกนะคะ พูดจาหยาบคาย แล้วก็ส่อเสียด ส่อเสียดก็รู้ยากนะคะ ว่า ว่าไม่ควรพูดนะคะ คนก็ ก็พอเรารู้แล้วเราก็จะเลิกใช่ไหมคะ แต่ถ้ายังไม่รู้เนี่ย เราก็วจีทุจริตเพลินไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรู้ยากจนกว่าจะได้ฟังพระสัทธรรมนะคะ มิจฉากัมมันตะ มิจฉาอาชีวะ มิจฉาวายามะ พอเรารู้ว่าเป็นบาปเป็นโทษเหล่านี้เราก็ค่อยๆเลิกนะคะ ค่อยๆเลิก มิจฉาสติเนี่ยก็คือ คืออกุศลจิตทั้งหมดทุกอย่างเลย ก็คือเรียกว่าเป็นมิจฉาสติรวมหมดนะคะ ทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลงนะคะ มิจฉาสมาธิ สมาธิผิดนี่ก็โอ้โห รู้ยากที่สุดเลยนะคะ ในจำนวนมรรคมีองค์แปดเนี่ย บางคนก็คือเข้าใจว่าทำสมาธิ แต่ว่าไม่ได้เอะใจนะคะ ว่ามีในพระไตรปิฎกหรือเปล่า บางคนคือพระอาจารย์สมบัติท่านก็แนะนำดีนะคะ พระอาจารย์บอกว่ามีตั้งสี่สิบวิธีอ่ะ แล้วทำไมไม่เรียน แล้วทำไมไม่ทำตามสี่สิบวิธี คือท่านก็ ท่านก็พยายามสอนคนที่ได้ฟังธรรมที่ท่านบรรยายนะคะ ว่าเราจะต้องเรียนรู้กรรมฐานสี่สิบกอง ให้เข้าใจแต่ละกอง แล้วเราก็ทำตามนั้น แค่นั้นเองนะคะ แค่นั้นเองก็จะเป็นสัมมาสมาธิแล้วนะคะ เมื่อ เมื่อแปดข้อแรกเป็นมิจฉามรรค เวลาเกิดการบรรลุธรรม ท่านก็เลยจัดว่าเป็นมิจฉาวิมุตติ คือการหลุดพ้นผิด หลุดพ้นผิดเนี่ยทำไมไม่รู้นะคะ ก็คือจิตมันเป็นโลภะบ้าง มีทิฏฐิประกอบด้วยเนี่ยนะคะ หรือว่าเป็นโมหะ อุทธัจจะสัมปยุตเนี่ย ก็นึกว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้ว อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นมิจฉาวิมุตติ องค์ธรรมก็คืออกุศลจิตนะคะ มิจฉาญาณะความรู้ผิด ก็เป็นโลภะมูลจิตทั้งแปดละค่ะ มีทิฏฐิประกอบด้วยบ้าง หรือว่าไม่มีประกอบด้วยบ้าง ก็เข้าใจว่าเป็นปัญญานะคะ แล้วก็อวิชชาเนี่ยเต็มตัวเลยนะคะ อวิชชาคือคว ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรใดๆ แต่คิดว่าจิตเป็นกุศลอยู่แค่นี้ก็จบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการจะรู้จักตัวผู้ร้ายเนี่ยบอกเลยว่ายากมากค่ะ จนกว่าเราจะมาเข้าใจลักษณะของจิตของเจตสิก ลัคนาที่จตุกะของโลภะโทสะโมหะมีลักษณะอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะเวลาท่านบอกว่าไฟคือราคะเนี่ย ใครจะคิดว่าพระอาจารย์สมบัติท่าน ท่านแหย่มาแต่ละประโยคก็สะดุ้งนะคะ พระอาจารย์บอก คิดว่าอาหารที่กินเนี่ยอร่อยชอบมากเลย แล้วเคยคิดบ้างไหมว่าความคิดแบบนั้นน่ะ มันร้อนจริงๆเลย มันเล่าร้อนมากเลยนะ ทำให้จิตใจร้อนรุ่มน่ะ เคย เคยคิดไหมตอน ตอนที่เรารับประทานอาหารที่เราชอบ แล้วเรารู้สึกว่า อืม อร่อยจังเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ พอพระอาจารย์พูดนี่ก็คือก็สะท้อนให้เห็นแล้วนะคะ ว่าไฟคือราคะเนี่ย ถ้าเราไม่ ไม่นึกถึงพระพุทธพจน์ หรือว่านึกถึงคำในพระไตรปิฎกเราจะไม่คิดตามค่ะ เพราะว่าพระไตรปิฎกกำลังสอนเรา แล้วเรากำลังถูกฝึก เรากำลังฝึกจิตใจของเราเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเอาคำของพระไตรปิฎกมาจำไว้ในสมองให้เยอะๆก่อน จำให้ได้มากๆ จึงเขาจึงจะลอยขึ้นมา เวลาอกุศลจิตเราเกิดธรรมะจะขึ้นมานะคะ ว่า เอ้ย ไฟคือราคะนะ เป็นไฟที่ร้อน แต่เราไม่ ไม่ได้นึกถึงว่าเขาเร่าร้อนอ่ะ มันก็เลยราคะยาว แต่พอเรานึกแค่นึกปั๊บเนี่ย มันก็จะตัดสติก็จะมาตัดกระแสของตัณหานั้นได้นะคะ เป็นแบบนี้ ตัดได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะ ซึ่งพระอาจารย์สมบัติท่านก็ยังแซวอยู่นะคะ ว่ามันเกิดสั้นเหลือเกิน ท่านต้องการให้เกิดยาวๆ เชิญพี่วาคินค่ะ
มิจฉาวิมุตติเนี่ย หลุดพ้นผิดเนี่ยนะ เออมันยังไงอ่ะ หลุดพ้นผิดหลุดพ้นมันก็ต้องถูกอะถ้าหลุดพ้น หลุดพ้นผิดไม่ว่ายังไง มันหมายถึงเข้าใจผิดหรือเปล่า จะมาเจอหรือคุณหมอ
ครับ ไม่หลุดพ้นก็เข้าใจว่าหลุดพ้น
เข้าใจผิดไง
ไม่บรรลุ ไม่บรรลุก็เข้าใจผิดว่าบรรลุ ประมาณนั้น สำคัญผิดครับว่าได้ได้ผล
เออ เออ ใช่ไหมสำคัญผิดเข้าใจผิด
ครับ
แต่หลุดพ้นผิดแต่มันไม่มี การหลุดพ้นมันก็มีต้องแต่ต้องถูกอย่างเดียวอะ หลุดพ้นแต่นี่มันเข้าใจว่ายัง ก็ตัวยังไม่หยุดมันยังไม่ได้หลุดพ้นแต่เข้าใจว่าหลุดพ้น ใช่ไหม เหมือนท่านเหมือนตัวอย่างท่านพระพาหิยะ
ใช่ หรือพวกที่ได้อรูปฌานขั้นสูง แล้วก็เข้าใจว่าอันนั้นคือพระนิพพาน ก็เช่นกันค่ะ เขาก็จะไม่
อืม
ไม่สนใจพระพุทธศาสนาแล้ว เขาก็จะไปเกิดในอรูปภพก็คิดว่า เพราะมันรู้ยากอะ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน มันสบาย
อืม
เบาค่ะ
อืมอ่ะโอเคเข้าใจผิด อ่ะหมดเวลาอืมมีท่านใดจะต่อไหมครับ อ่ะปิดรายการนะครับ
ค่ะปิดรายการเลยนะคะ
อาระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขา โตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านครับ